ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The หรี่ Report กับดิฉันสุมิตาจริยะเมธานนท์
และดิฉันสรินภาดาเศรษฐาพัฒรานนท์มาติดตามหัวข้อข่าวที่น่าสนใจกันเลยค่ะ
กระทรวงยุติธรรมและกระทรวงแรงงานปรึกษาหารือกันเกี่ยวกับผู้ทำงานด้านการศาลทุกตำแหน่ง โดยมีการสั่งปลดผู้ทำงานด้านการศาลชี้ไม้ไผ่หมดประเทศแล้ว
ชาวสวนบักเล็บแมวในจังหวัดศรีสะเกษส่งหนังสือถึงหัวหน้ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประท้วงเรื่องราคาบักเล็บแมวไม่พุ่งสูงถึงเป้าสักที
เด็กอายุ สิบเจ็ด มีเรื่องชกต่อยกับผึ้ง อาการเจ็บสาหัส ผู้ปกครองโลแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจยันเอาเรื่องถึงที่สุด
เกิดเหตุเด็กนักเรียนในโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งก่อเหตุทะเลาะวิวาทสอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์คาดสาเหตุเกิดจากการเหยียบเล็บขบกัน
สามารถติดตามเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เวน ดอท กัม ดอท คอม
และสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส มาร่วมสนุกกับเราได้ที่ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก และ สอง สี่ แปด
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลัก แป้งโกกิ ตบให้เนียน ตบให้เด้ง ต้องโกกิ
ผลิตภัณฑ์ยาทาเย็นแต่ทาลอพุพองเป็นหนองท้ายเย็นแต่
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ